ออสการ์ไวลด์ชีวิตที่ท้าทายและความกล้าหาญที่จะเป็นตัวเอง สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับออสการ์ไวลด์นักเขียนและนักปรัชญาชาวไอริชผู้โด่งดังในยุควิกตอเรียน บุคคลผู้มีความคิดสร้างสรรค์อันโดดเด่นและท้าทายบรรทัดฐานทางสังคม และมีชีวิตที่เต็มไปด้วยบทเรียนอันล้ำค่าสำหรับผู้ที่กำลังค้นหาแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง จุดเริ่มต้นที่โดดเด่น ออสการ์ไวลด์เกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ที่กรุงดับลินประเทศไอร์แลนด์ ในครอบครัวที่มีความโดดเด่นทางปัญญา บิดาของเขาเป็นศัลยแพทย์และนักโบราณคดีที่มีชื่อเสียง ส่วนมารดาเป็นนักเขียนและนักกวีที่มีแนวคิดก้าวหน้า ทำให้ออสการ์เติบโตขึ้นในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และเสรีภาพทางความคิด ด้วยพรสวรรค์ทางภาษาและความใฝ่รู้ ออสการ์สามารถเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่าง Trinity College ในดับลิน และต่อมาที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ที่ซึ่งเขาได้รับรางวัลด้านบทกวีและเริ่มต้นสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง กล้าที่จะแตกต่างและเป็นตัวของตัวเอง สิ่งที่ทำให้ออสการ์ไวลด์โดดเด่นคือความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ในยุคที่สังคมยึดมั่นในรูปแบบและขนบธรรมเนียมอันเคร่งครัด เขากลับเลือกที่จะแสดงออกอย่างเป็นเอกลักษณ์ผ่านการแต่งกายบุคลิกภาพและงานเขียน เขาเป็นผู้นำในขบวนการศิลปะเพื่อศิลปะ Art for Art's Sake ที่เชื่อว่าศิลปะไม่จำเป็นต้องมีจุดประสงค์ทางศีลธรรมหรือการสอนสั่ง แต่มีคุณค่าในตัวของมันเอง แนวคิดนี้ท้าทายความเชื่อดั้งเดิมของสังคมในยุคนั้นอย่างมาก ผลงานที่ทรงอิทธิพล ผลงานของออสการ์ไวลด์แสดงให้เห็นถึงความสามารถอันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนวนิยายอมตะอย่าง The Picture of Dorian Gray บทละครตลกอย่าง The Importance of Being Earnest และนิทานสำหรับเด็กอย่าง The Happy Prince หรือบทความวิจารณ์ศิลปะที่แหลมคม สิ่งที่น่าทึ่งคือความสามารถของเขาในการใช้ภาษาอย่างคมคาย ประโยคและถ้อยคำอันชาญฉลาดของเขายังคงถูกอ้างอิงและนำมาใช้จนถึงปัจจุบันเช่น Be Yourself Everyone else is already taken หรือ To Life is the realest thing in the world Most people exist That is all บททดสอบแห่งชีวิตและความยืนหยัดในความจริง ชีวิตของออสการ์ไวลด์ไม่ได้มีแต่ความสำเร็จและชื่อเสียง เขาต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่เมื่อถูกจำคุกในข้อหาประพฤติผิดศีลธรรมในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เป็นเวลาสองปีซึ่งส่งผลให้ชื่อเสียง สถานะทางสังคมและความมั่งคั่งของเขาพังทลายลง แม้จะเผชิญกับความยากลำบาก แต่ออสการ์ยังคงสร้างงานเขียนในช่วงที่อยู่ในคุก โดยเฉพาะจดหมายฉบับยาวที่ชื่อ De Profundis จากห้วงลึก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิต ความรัก และความทุกข์และหลังจากพ้นโทษเขายังเขียนบทกวีอันทรงพลัง The Ballad of Reading Gaol ซึ่งสะท้อนประสบการณ์ในคุกและวิจารณ์ระบบทัณฑสถานในสมัยนั้น บทเรียนแห่งแรงบันดาลใจ จากชีวิตของออสการ์ไวลด์เราสามารถเรียนรู้บทเรียนสำคัญหลายประการ หนึ่ง กล้าที่จะเป็นตัวเองไวลด์แสดงให้เห็นว่าความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองในโลกที่พยายามบีบให้ทุกคนเหมือนกันเป็นสิ่งที่ทรงพลังและมีคุณค่า สอง คุณค่าของความคิดสร้างสรรค์ ผลงานของไวลด์แสดงให้เห็นว่าความคิดสร้างสรรค์สามารถท้าทายบรรทัดฐานทางสังคมและนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง สาม ศิลปะแห่งการสื่อสาร ความสามารถในการใช้ภาษาของไวลด์เป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักถึงพลังของคำพูดและการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ สี่ ความสามารถในการฟื้นตัวจากความล้มเหลว แม้จะเผชิญกับความยากลำบากไวลด์ยังคงสร้างงานศิลปะที่ทรงคุณค่าแสดงให้เห็นถึงพลังของจิตใจมนุษย์ในการเอาชนะอุปสรรค ห้า มองเห็นความงามในทุกสิ่ง ปรัชญาของไวลด์เตือนใจเราให้มองเห็นและชื่นชมความงามในชีวิตประจำวันแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก สรุป พลังแห่งการเป็นตัวของตัวเอง ออสการ์ไวลด์ไม่เพียงแต่เป็นนักเขียนที่มีพรสวรรค์ แต่ยังเป็นบุคคลที่มีความกล้าหาญที่จะใช้ชีวิตตามแบบตัวเอง เขาให้บทเรียนกับเราว่า การเป็นตัวของตัวเอง การกล้าที่จะแสดงออก และการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคคือกุญแจสำคัญสู่ชีวิตที่มีความหมายและเติมเต็ม ดังที่ไวลด์เคยกล่าวไว้ นักบุญทุกคนมีอดีต และคนบาปทุกคนมีอนาคต ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนของชีวิตคุณย่อมมีพลังในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเอง ขอให้เรื่องราวของออสการ์ไวลด์เป็นแรงบันดาลใจให้คุณกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง และสร้างชีวิตที่เป็นงานศิลปะชิ้นเอกของคุณ